สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการ Baby Kids
Baby Kids เด็กอัจฉริยะ
เด็กอัจฉริยะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่น้ำและก็พี่ยี่ไหวเช่นเคยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพวกเราจะพาไปชมกับบรรยากาศวันเด็กที่ผ่านมานะคะ และพวกเราเนี่ยก็ได้สัมภาษณ์ผู้ปกครองที่เข้าร่วมงานไปด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะพี่น้ำ
เกี่ยวกับพฤติกรรมการเล่นโทรศัพท์ของเด็กๆค่ะพี่ยี่หวา
ค่ะ ไปรับชมกันได้เลยนะคะ
ลูกของคุณแม่ติดโทรศัพท์อะค่ะ คุณแม่จะมีวิธีแก้ไขปัญหายังไงคะ
คือปกติคือส่วนมากลูกที่บ้านจะไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์อะค่ะแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าน้องอยากขอเล่นแม่ก็จะเสนอแบบว่าประมาณว่าชวนไปเล่นอย่างอื่น หรือทำกิจกรรมอย่างอื่น หรือว่าออกไปข้างนอกไหมไปทำกิจกรรมอย่างอื่นหลีกเลี่ยงการเล่นโทรศัพท์เหมือนกับว่า แบบบางทีน้องไปโรงเรียนก็คือแบบเจอเพื่อนที่แบบว่าเล่นเกมเขาก็จะมาคุยกันเรื่องเกม ทางบ้านก็จะแนะนำบอกลูกว่าการเล่นเกมมันไม่ดีนะลูกมันจะทำให้สายตาเสียความจำส่วนสมองพัฒนาการของเราจะช้ากว่าปกติ เพราะจะไปในทางการเล่นเกม จะมีความสนใจกับเกม ต้องการเอาชนะอะไรประมาณนี้ เราก็จะแบบเบี่ยงเบนลูกไปทางอื่นมากกว่าค่ะ
แล้วมีกิจกรรมเสริมอะไรให้ลูกของคุณแม่ทำไหมคะ
เหมือนตอนเย็นก็จะแบบทำอาหารร่วมกันชวนน้องมาช่วยแม่ทำอาหารเตรียมของเตรียมวัตถุดิบอะค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ กับคลิปเมื่อกี้นะคะ แล้วนี่ก็ยังไม่จบนะคะ ทุกคนเรายังมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ
ใช่ค่ะพี่ยี่หวา
ค่ะ น้องคนนี้นะคะ เป็นเด็กที่ใช้กิจกรรมยามว่างให้เป็นประโยชน์และห่างไกลจากโทรศัพท์มือถือมากเลยนะคะ เราไปชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องฮาน่า อายุแปด ขวบ อยู่โรงเรียนสวัสดิ์บวรค่ะ อยู่ชั้นป สอง ค่ะ แล้วก็ งานอดิเรกชอบวาดรูประบายสีค่ะ บอกว่า
ทำจากอะไรบ้างคะ
ทำจากอันนี้ทำจาก ดินแล้วก็ อันนี้ทำจากดิน แล้วก็
เมื่อก่อนน้องติดโทรศัพท์มาก คือ แบตหมดก็ต้องรีบชาร์จ คือเพื่อที่จะเล่นเล่นเกมดูการ์ตูนคือทุกอย่างอะถ้าวันเสาร์อาทิตย์ เอ่อไม่มีเรียนก็จะเล่นเกมตลอด แล้วอยู่ๆมาก็เอาแม่เอาพวกสมุดวาดรูปดินสอ แบบแปลกๆมาให้น้องเริ่มทำแล้วก็เขาก็เริ่มหัดวาดรูป มีดินเบาเอามาปั้น แล้วก็ชวนไปตลาดเพื่อจะซื้อของอุปกรณ์มานั่ง ปะติดที่พวกทำพวกกระจกหวี แล้วก็วาดรูปตอนนี้ก็วาดรูปแล้วก็อยากทำสติกเกอร์ ตอนนี้คือ จากที่เล่นเกมหรือดูการ์ตูน ก็คือหลังเลิกเรียนนี่ยาวตอนนี้คือกลับมาก็นั่งวาดรูป ส่วนน้อยมากที่จะเล่นเกมตอนนี้ ก็คือพฤติกรรมในการติดเกมแทบจะไม่มีเลย นอกจากแบบนึกสนุกก็เอามาเล่นแต่แป๊บเดียว เหมือนวันนี้ก็มีช่วงเช้าแป๊บเดียวนอกนั้นก็ไม่มีก็นั่งวาดรูปแล้วก็ประดิษฐ์ของอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับคลิปของน้องฮาน่าเก่งมากเลยใช่ไหมคะพี่น้ำ
ใช่เลยค่ะ
ค่ะน้องเนี่ยเป็นคนที่ใช้เวลาว่างเนี่ยให้เป็นประโยชน์จริงๆเลยนะคะ
อืมจริงๆแล้วเนี่ยน้ำก็มีเอ่อน้องๆหลานๆนะคะแต่ว่าแบบ
ค่ะ
เขาเนี่ยก็มีพฤติกรรมการติดโทรศัพท์น้ำก็รู้สึกเป็นกังวลมากค่ะไม่รู้ว่าจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงค่ะ
ค่ะ มันเป็นวิธีที่เหมือนว่าดูแก้ง่ายแต่จริงๆเนี่ยแก้ยากมากเลยนะคะเพราะว่าการเล่นโทรศัพท์เนี่ยเหมือนเป็นปัญหาใหญ่ทำให้เกิดผลเสียในอนาคตกับเด็กได้นะคะ
ใช่
เช่นสมาธิสั้น หงุดหงิดง่าย โมโหร้าย อารมณ์ฉุนเฉียวค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เห็นได้ชัดเลยนะสำหรับน้องของน้ำเนี่ยก็คือมีโลกส่วนตัวที่สูงค่ะแบบเก็บตัวอยู่แต่ในห้องนะคะผู้ปกครองเนี่ยไปทำกิจกรรมก็ไม่ไปค่ะเนื่องจากติดโทรศัพท์ค่ะพี่หวา
อืม แย่มากเลยนะคะพี่น้ำเราเนี่ยต้องไม่อยู่เฉยนะคะ
ใช่ค่ะนี่คือถือว่าเป็นภัยที่ใกล้ตัวมากๆนะสำหรับน้องๆเนี่ยค่ะ
จริงๆค่ะจะทำให้สายตาสั้นด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ เราเนี่ยต้องแก้ไขปัญหานะคะ โดยให้ผู้ปกครองเนี่ยหากิจกรรมยามว่างให้ทำนะคะ เช่นระบายสีวาดรูปเล่นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ
จริงๆเนี่ยผู้ปกครองก็ต้องใส่ใจเล็กๆน้อยๆอยู่นะคะ
ค่ะเป็นสิ่งเล็กๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ผู้ปกครองเนี่ยก็ควรละจากโทรศัพท์ แล้วก็ไปใช้เวลาว่าง
อืม
กับลูกหลานๆนะคะ
คือแบบเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆให้ได้เห็นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็พวกเราก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ปกครองที่ได้ดูกันนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
แล้วก็ อี พี ต่อไปนะคะเราก็จะไปกันที่ประเทศลาวค่ะพี่หวา
โอ้สุดยอดไปเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ